นิยายเสียงเรื่อง หนีรัก บทที่ 49 ไพลินนั่งอยู่ในห้องน้ำ พยายามคิดว่าจะทำยังไงดี เขาจะเอายังไง เขามีเหตุผลอะไร ในเมื่อไล่ก็ไม่ไป ทนไปก่อน ไพลิน เธอต้องรอให้แขนหายดีก่อน ช่วงนี้เขาก็ดูจะสำนึกอยู่หรอก ไพลิน เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเงียบจังเลย เข้ามายังไม่ถึง5 นาทีเลย เรียกแล้ว หญิงสาวลุกลำบาก เมื่อไหร่จะหายสักที อยากเอาเฝือกออกแล้ว หนัก คัน อยากสระผม คงต้องให้เขาพาไปร้านสระผม จะขับรถไปเองเขาก็คงไม่ยอมแน่ๆ ยิ่งเจ็บยิ่งไม่สะดวก ยิ่งทำให้รู้สึกรังเกียจคนต้นเหตุที่ทำให้เธอเจ็บตัว ฉันอยากไปร้านสระผม กินข้าวอิ่มแล้วพาไปหน่อยนะคะ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวฉันสระให้เอง ไม่ยากหรอกนะ ฉันนวดเก่ง ฉันทำเธอเจ็บ ฉันต้องรับผิดชอบดูแลเธอทุกอย่าง แต่นี่มันเป็นงานของผู้หญิงนะคะ พาฉันไปร้านดีกว่า สะดวกกว่าแล้วก็ง่ายกว่าด้วย ที่นี่ไม่มีเตียงสระ เธอน่า เชื่อฉันสิ แดนไทยทำกับข้าวเอง เขาก็พอทำได้แหละ แต่ก็ไม่ได้หมดทุกอย่าง ถ้าหมดเมนูแล้วเห็นทีต้องออกไปซื้อข้างนอก ถึงหญิงสาวจะไม่พอใจเขานัก เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ทำทุกวันจะไม่เห็นใจกันบ้างเลยหรือไง ไล่หนีก็ไม่ไปไหนหรอก อยากรู้เหมือนกัน ตัวเล็กๆแบบนี้จะใจแข็งได้ขนาดไหน จะสระยังไงคะ ไม่สะดวก ก็บอกแล้วว่าที่นี่ไม่มีเตียงนอนสำหรับสระผม ก็นั่งกับเก้าอี้ไง เชื่อเถอะ เชื่อฉันสักครั้ง รับรองสะอาดเหมือนสระที่ร้านเลย รีบกินข้าวเถอะ กินข้าวอิ่มแล้ว แดนไทยจัดการทุกอย่างเหมือนเดิม เขาได้เก้าอี้พลาสติกมา2ตัว พารินไม่รู้ว่าเขาไปหามาจากตรงไหน กระมัง สายยาง ต่อมาจากก๊อก ทุกอย่างพร้อม มาเถอะไพลิน เชื่อฉัน เธอจะได้สบายหัว เดี๋ยวตกบ่ายมาอากาศจะเย็น หญิงสาวยอมทำตามที่เขาบอก ถึงไม่มีเตียงนอนก็ไม่ลำบากมาก ก็ทำได้ดีทีเดียว สะ เกาได้ดี นวดดีอย่างที่คุณไว้ แต่ก็ใช้เวลานานกว่าจะเสร็จ ยิ่งเธอผมยาวหนาด้วยแล้ว สระ3รอบ นวดอีก2รอบ เป็นไง ฝีมือฉันใช้ได้ไหม มานั่งนี่ เดี๋ยวฉันเช็ดแล้วจะเป่าผมให้ เขาเข้าไปหาไดร์เป่าผมในห้องของไพลินมาได้ ให้เธอนั่งที่โซฟาไม้ วางหมอนไว้ที่ตักของหญิงสาว เริ่มเช็ดผมด้วยผ้าเช็ดผมผืนเล็กอย่างเบามือ พอผมหมาดแล้วใช้ไดร์เป่าผมเบาๆ สมัยที่น้องสาวเขายังเด็ก เขาเคยทำให้ดารณีบ่อยๆ ไพลินนั่งกอดหมอนให้เขาเป่าผมให้ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจ หรือว่าเพราะผมของเธอหนามาก ดูท่าว่าจะนานกว่าผมจะแห้ง เวลาที่เธอสระเองเป่าเองก็ใช้เวลานาน เขาคล่องไปหมดทุกอย่าง สงสัยเคยทำให้เหล่าผู้หญิงของเขาบ่อยๆแน่ พอมีคนเล่นหัวเธอก็เริ่มง่วง ไม่นานไพลินก็หลับในท่าที่นอนหงายพิงกับขอบโซฟา สองมือกอดหมอน เหยียดขายาวไปตามแนวโซฟา คนที่ทำหน้าที่ช่างทำผมจำเป็น เป่าผมไปยิ้มไปอย่างพอใจ ดีใจที่ไพลินไม่ได้ขัดขืนอะไร พูดง่ายแบบนี้ก็ดี จะได้ไม่ต้องมีปัญหามาก ไว้ให้หายดีก่อน เขาต้องคุยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะ ไม่อยากปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไป เขาอายุมากแล้ว ห่างกับไพลินตั้ง10 ปี เดี๋ยวจะลองคุยดู ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าไพลินคิดดีกับเขาบ้างไหม หรือว่าเพราะเจ็บตัวอยู่เลยไม่ค่อยมีปากเสียง ไม่ต้องรีบตื่นหรอก นอนต่อได้เลย แดนทารีบบอกไม่เห็นว่าไพลินขยับตัว เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอคะ คุณเหนื่อยแล้ว พอเถอะค่ะ ขอบคุณมาก ไม่ลืมที่จะยกมือไหว้ขอบคุณเขา จากนั้น เธอเลี่ยงไปที่ห้องทำงาน อยากวาดรูปก็อยากวาด เกรงใจลูกค้า หญิงสาวลองนั่งแล้วเริ่มลองวาดรูป ดีใจที่ยังทำได้ ถึงแม้จะไม่ถนัดนัก แต่ก็ยังดีที่มีอะไรทำ ดีกว่านั่งนั่งนอนนอนรอให้แขนหาย ระหว่างที่ไพลินหายเข้าไปในห้องทำงาน แดนไทยโทรหาที่บ้าน เขาบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องห่วง แถมบอกว่าไพลินน่ารักไม่ดื้อเลย คุยกับคุณดารุณีนานมาก วางสายจากที่บ้านแล้ว คิดในใจว่ามื้อกลางวันและมื้อเย็นจะทำเมนูอะไรสำหรับสองคนดี นึกเห็นใจคนที่เป็นแม่บ้าน วันๆคงคิดว่าจะทำอะไรให้ครอบครัวกินดี บางบ้านอยู่กันหลายคน แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน เขามีเพื่อนสมัยเรียน แต่งงานมีครอบครัวไป มีลูก3 คน แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเลย ในทุกมื้อต้องมีอาหาร4 อย่าง บางมื้ออาจมีพิเศษ สลับเปลี่ยนกันของพ่อกับแม่ เขานับถือเพื่อนของเขา ทำงานบ้านเองทุกอย่าง เลี้ยงลูกด้วย แถมทำงานประจำนอกบ้านด้วย ยอมรับจริงๆ เคยถามเพื่อนว่าเหนื่อยไหม สิ่งที่ได้ยินก็คือเหนื่อย แต่มีความสุข เป็นผู้หญิงที่ทุ่มเทกับครอบครัวมากๆ โชคดีเข้าไปอีกเมื่อลูกทุกคนเป็นคนดี สามีรักครอบครัว แม่คะ ทำไมน้องพายถึงได้ยอม ถึงได้เงียบ ถึงได้ตามใจพี่แดน ดาว่ามันแปลกๆนะคะแม่ พ่อก็ว่างั้น ก้อนอย่างหนูพายเจ็บแล้วจำ พี่เราเขาหลงตัวเองหรือเปล่า พ่ออยากจะบอกว่าอย่าวางใจนะ บางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นหรอก แต่แดนเขาก็น่าจะดูออกนะคะ แม่ดีใจนะถ้าสองคนนั้นเขาพูดคุยและตกลงกันได้ จะได้หมดปัญหา เผื่อเขาถูกใจกันแม่ก็ดีใจ ดาก็ไม่มีปัญหานะคะแม่ กลัวแต่พี่แดนจะใจเย็นไม่พอ น้องพายไม่ใช่ว่าจะยอมอะไรง่ายๆนะคะ ดาว่าดารู้จักน้องนะ อย่าคิดมากเลยหนูดา ยิ่งไม่ถูกกันแบบนี้แหละ พอได้รักกันแล้วก็จะรักกันมาก พวกเราก็รอฟังข่าวดีแล้วกัน คุณทัดเทพไม่ได้คิดเหมือนภรรยาและลูกสาว เขาคิดว่าเขารู้จักไพลินดีกว่าใคร ลองดูถ้าเขามองคนผิดก็ถือว่าผิด แต่ไม่น่าไว้ใจ ไพลินนิ่งและยอมแดนไทยเกินไป มาอยู่นี่เอง นึกว่าเขาไปนอนพักผ่อน ไพลินจะรีบวาดไปทำไม ให้แขนอีกข้างหายก่อนดีไหม ฉันเกรงใจลูกค้า เลยวันนัดมาหลายวันแล้ว แค่ภาพนี้ภาพเดียวค่ะ งั้นก็ได้ เที่ยงนี้ออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะ ฉันไม่รู้จะทำเมนูอะไรดี ไม่อยากไปเลยค่ะ อยากวาดรูปให้เสร็จ เดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ ไม่เป็นไร งั้นฉันทำเอง เธอวาดรูปไปเถอะ แต่ว่าตอนนี้ขอพักก่อนนะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย ไม่อยากจะบอกว่า เพราะเป็นห่วงคนที่นอนอยู่บนเตียง กลัวว่าจะเจ็บแขนหรือปวดแขน เขาเลยนอนไม่ค่อยหลับสนิทนัก ไพลินนั่งวาดรูปนิ่ง ถึงจะเจ็บแขนข้างซ้าย ข้างขวายังทำงานได้ รู้สึกว่าจะมีสมาธิมากกว่าด้วยซ้ำ ไพลินให้ความสนใจกับการทำงานของเธอ แดนไทยปิดหน้าต่างเปิดแอร์ วันนี้อากาศอบอ้าวเหมือนฝนจะตก เขาดูโทรศัพท์สักพัก ล้มตัวลงนอนมองไพลินทำงาน นิ่งดีจังเลย ไม่นานเขาก็เผลอหลับไป ตื่นมาอีกครั้งเกือบบ่าย 2 โมง แดนไทยตกใจ คนข้างหน้าเขายังนั่งนิ่ง ดูว่าเกือบจะเสร็จแล้ว นี่เลยเวลากินข้าวกลางวัน มานานละ ไพลินต้องกินยานี่นา ไพลิน ไปหาอะไรกินก่อนไหม เธอต้องกินยาแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ ไพลิน คะ ตื่นแล้วเหรอคะ ฉันเห็นว่าคุณหลับอยู่เลยไม่อยากปลุก หิวแล้วเหรอคะ เดี๋ยวฉันไปดูก่อนว่าจะทำอะไรกินได้บ้าง แดนไทยเดินตามไพลินออกมาด้านนอก ไม่ลืมปิดแอร์ ทำง่ายๆนะคะ กระเพราหมูสับ ไข่ดาวแล้วกัน ถ้ากระเพราหมูสับเดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ เธอไปนั่งเถอะ แต่อย่าเพิ่งออกไปนะ นั่งด้วยกันในครัวนี่แหละ เผื่อมีเรื่องต้องถาม หญิงสาวถอยไปนั่งที่พื้นกระดานติดกับหน้าต่าง ตรงนี้มองเห็นภายในสวนชัดเจน สมัยที่ยายจันยังมีชีวิตอยู่ ชอบมานั่งตรงนี้ คอยสอนให้ไพลินทำกับข้าว พอมานั่งตรงนี้ หญิงสาวคิดถึงยายขึ้นมาทันที ท่าทางเหงาและเศร้าของเธอ แดนไทยที่คอยลอบมองสังเกตเห็นได้ มีอะไรหรือเปล่าไพลิน บอกฉันได้นะ คิดถึงยายค่ะ ยายชอบมานั่งตรงนี้ ยายสั่งช่างทำเป็นพิเศษ เอาไว้มานั่งรับลมและดูสวน ยายชอบนั่งถักตะกร้าหวายตรงนี้ แล้วสอนฉันให้ทำกับข้าวไปด้วย บางทีก็นอนเอนหลังอยู่ตรงนี้ แดนไทยนิ่งไป สงสารคนพูด ไพลินเหลือตัวคนเดียวจริงๆ งั้นนั่งกินข้าวตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวยกตั่งตัวเล็กมา เธอจะได้ไม่ต้องลุกหลายรอบ แดนไทยจัดการทุกอย่าง ไพลินนั่งรอกินข้าวอย่างเดียว ฝีมือทำกับข้าวของเขาอร่อยดี จริงๆเธอก็ไม่ได้กินยากอะไร ไม่มีอะไรเลยก็ขอแค่มีไข่กับปลากระป๋อง หรือปลาแห้ง ปลาแดดเดียวก็อยู่ได้แล้ว เธอรู้อารมณ์ตัวเอง ใกล้เป็นประจำเดือนแล้ว ไม่ชอบเวลานี้เลย อารมณ์เหงาอยากร้องไห้ใกล้มาอีกแล้ว เมื่อไหร่จะหายนะ แดดที่ส่องแสงมาจากข้างนอก เริ่มอ่อนแสงลงแล้ว นี่ก็อีกอย่าง อากาศแบบคลึ้มๆเหมือนฝนจะตกแดดจะออก แดดมันจะเหลืองๆ ทำให้อารมณ์คิดถึงยาย พยายามกลั้นความรู้สึกไว้ ไม่อยากร้องไห้ให้เขาเห็น ไพลินกินข้าวก่อนเถอะ แค่นี้พอไหม พอแล้วค่ะ เธอยกมือไหว้เขา ดูผัดกระเพราของเขาน่ากิน พริกสีสด กระเพราเยอะๆ ไข่ดาวมีสองแบบ แบบไม่สุกกับแบบที่สุก เขาไม่น่ารู้ว่าเธอชอบไข่ดาวแบบสุก ลำบากเหมือนกัน มืออีกข้างใช้ส้อมไม่ได้ ไม่ต้องใช้ช้อนกลางหรอคะ ปกติฉันไม่มีโรคอะไร ไม่ต้องกลัว ไม่เป็นโรคติดต่อ ไม่ได้เป็นโรคร้าย หญิงสาวใช้ช้อนตัวเองตักกระเพราหมูใส่จาน กินข้าวจนหมดจาน ซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไร แดนไทยส่งยาหลังอาหารและน้ำดื่มให้ เหมือนฝนจะตก ลมแรง คืนนี้คงตกแน่ๆ ชายหนุ่มเก็บถ้วยจานหมดแล้ว ไพลินยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม หันหน้าออกไปนอกหน้าต่าง รำคาญเฝือกนี้จังเลย เธอมั่นใจว่าอาการกระดูกร้าวเริ่มดีขึ้นแล้ว หญิงสาวใช้มืออีกข้างลูบเฝือกไปมา ลุกขึ้น นึกอยากลงไปเดินย่อยข้างล่างสักหน่อย ไปไหนเหรอไพลิน แดนไทยที่นั่งทำงาน หันมาถามทันทีที่เห็นหญิงสาวเดินตรงไปที่ประตูไม้บานพับ ที่พอเปิดออกก็จะเป็นบันไดลงไปด้านล่าง จะลงไปเดินข้างล่างสักหน่อยค่ะ ปะ ฉันไปด้วย รู้สึกจะท้องอืดกินเยอะไปหน่อย แดนไทยเดินตามไพลินลงไปข้างล่าง คิดถึงยายจันเวลาเดินลงบันได ดีที่บันไดมีสองช่วง จากพื้นขึ้นมา5ขั้น มีม้านั่งยาวไว้สำหรับนั่งพัก อีก5ขั้นก็จะขึ้นไปเจอม้านั่งยาวสำหรับนั่งพักอีกรอบ และจะเจอประตูบานพับเพื่อเปิดเข้าบ้าน แบบนี้ดี คนแก่หรือเด็กขึ้นบันไดเหนื่อย สามารถนั่งพักได้ ขาดอีกอย่างคือหลังคา เพราะเวลาฝนตกแดดออกจะทำให้ไม้เสียหายได้เร็ว แดนไทยชอบทุกอย่างทุกจุดของบ้านเรือนไทยหลังนี้มาก ถ้าหากว่าไพลินอยู่คนเดียวบ้านสวนแบบนี้น่ากลัว สมัยก่อนที่ยายจันอยู่ด้วยไม่น่าห่วง แต่เวลานี้น่าห่วงมากกว่าอะไรทั้งหมด ทั้งสองคนเดินเงียบๆไปด้วยกัน ไพลินเดินเข้าไปในสวนหลังบ้าน ที่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ เช่นต้นจำปี จำปา มะพร้าวโบราณ แบบต้นสูงๆ และพวกไม้เลื้อยเป็นดอกไม้โบราณ เช่นการะเวก พวงคราม พวงชมพู ดอกแก้ว ยิ่งใกล้ค่ำ กลิ่นดอกไม้ต่างๆยิ่งโชยมาตามลม หอมมาก ทั้งสองคนเดินไปตามทางที่มีอยู่แล้ว ไพลินเดินนำหน้า ทางเดินนี้ยายให้ลุงปานใช้อิฐปูเป็นทางสำหรับเดินออกกำลังกาย บางครั้งก็เดินจงกรม ทั้งไพลินและแดนไทยใช้เวลาเดินอยู่ในสวนเกือบครึ่งชั่วโมง โดยไม่มีการพูดคุยอะไรกัน แดนไทยยอมเดินตามหลังไพลินเพราะอยากดูแล กลัวว่าหญิงสาวจะสะดุดล้ม เขาไม่อยากให้ไพลินเจ็บซ้ำซ้อน ไม่สนใจหรอกว่าคนเจ็บจะคิดยังไง เขาหวังดีและอยากดูแลเพราะรู้สึกผิดที่ทำให้หญิงสาวเจ็บ ฉันไม่กินข้าวแล้วนะคะ จะทำงานต่อสักหน่อยแล้วก็จะนอนเลย ครับ ไม่กินก็ไม่กิน อ้าว แล้วคุณก็จะไม่กินเหรอคะ อีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะเช้า เดี๋ยวหิวค่อยออกมาปิ้งขนมปังกิน เธอไปทำงานต่อเถอะ คุณจะใช้ห้องทำงานไหมคะ ฉันหมายถึงห้องทำงานเก่าของฉัน ถ้าจะใช้กุญแจอยู่ที่ห้องวาดรูป ไม่ เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ ไพลินเดินเข้าห้องทำงานของเธอ ตั้งใจว่าจะนั่งวาดงานต่อสักหน่อย ยังไม่ทันได้นั่งเริ่มงาน แดนไทยก็ตามเข้ามานั่งที่เบาะ ตรงที่เขานอนประจำ ต่างคนต่างมองหน้ากัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร หญิงสาวลงมือวาดรูป นั่งยาวไปจน5 ทุ่มก็เสร็จ ไม่ค่อยพอใจกับผลงานนี้นัก เพราะใจไม่นิ่ง ไปไหน ชายหนุ่มถามทันทีที่หญิงสาวลุก ไปนอนค่ะ ง่วงแล้ว มาทางนี้เดี๋ยวล้ม ชายหนุ่มเดินเข้าไปคว้าแขนของไพลิน และพาจูงออกจากห้องทำงาน พาไปส่งที่ห้องนอน เขาให้เธอนั่งที่เก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง จัดการมัดผมขมวดไว้บนกลางหัวให้ เรียบร้อย จะได้ไม่เปียกน้ำ ผมเธอเยอะแล้วก็หนักมาก ใช้หมวกคลุมผมเดี๋ยวมันหลุด มัดไว้แบบนี้ดีกว่า ผมเหมือนหนูดาเลย ก่อนที่จะอาบน้ำไพลินเดินวนเวียนหาบางอย่างในตู้เสื้อผ้า หาอะไร เดี๋ยวฉันหาให้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันหาเองมันเรื่องของผู้หญิง ก็นั่นแหละ ฉันจะช่วยหา ผ้าอนามัยค่ะ ฉันจะเป็นประจำเดือน ทำไมยุ่งและอยากรู้ไปซะทุกเรื่องเลย อ๋อ ครับ แล้วต้องทำยังไง ไม่ต้องทำยังไงหรอกค่ะ อยู่นิ่งๆเฉยๆไว้ เพราะเวลาฉันเป็น ฉันอารมณ์ไม่ดี พูดจบ เธอก็เดินเข้าห้องน้ำ แดนไทยเปิดแอร์ เอาชายมุ้งลงไว้รอแล้ว เชิญครับ นอนเลย เรียบร้อยแล้ว ต้องใช้กระเป๋าน้ำร้อนไหม บางทีเห็นหนูดาใช้ ไม่ต้องค่ะ ขอบคุณ ไพลินขึ้นนอนแล้ว แดนไทยอาบน้ำต่อจากหญิงสาว เข้าถือวิสาสะใช้ห้องน้ำ และนอนหน้าเตียงเธอเหมือนเดิม รู้ว่าคนบนเตียงไม่พอใจนัก แต่เขาอยากดูแล คุณคะ ฉันอยู่ได้ค่ะ ไม่เป็นไรหรอก คุณกลับไปนอนที่ห้องวาดรูปก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ฉันนอนได้ ที่ห้องนี้นอนสบาย ไม่ต้องกลัวหรอกนา ให้ฉันได้คอยดูแลเธอเถอะ เบื่อจะพูดกับเขาแล้ว ตามติดชีวิตไม่ห่าง อดทนหน่อยไพลิน ไว้ถอดเฝือกก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น